เชิญครับ
เรียนท่านพันตำรวจเอกพานุรักษ์หลักคุณครับท่านรองผู้การตำรวจ ครับผมพันตำรวจเอกชินวุฒิตั้งวงเลิศสารวัตรงานสายตรวจหนึ่งอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นช่วงที่มีชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเป็นที่ได้กล่าวมานะครับ วัตถุประสงค์นะครับข้อที่หนึ่งเพื่อเตรียมความพร้อมทางภาษาให้กับข้าราชการตำรวจในการที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ข้อที่สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพทางด้านการพูดการสื่อสารนะครับ การฟัง การใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะครับ
คุณเอ็นดูครับแล้วก็ท่านผู้กำกับการ ภายใน ปีหน้าเนี่ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ย เราจะเข้าสู่ เอ อี ซี นะครับ เอ อี ซี เนี่ยก็คือ เอ อี ซี เนี่ยเป็นกลุ่มสมาชิกของอาเซียนที่เราคุยกันตกลงกัน เป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ภายในปีหน้าเนี่ย การค้าเสรีจะเกิด มันไม่ได้นำมาซึ่งความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวครับ การอพยพแรงงาน การเคลื่อนย้ายแรงงาน การเพิ่มเติมการบริการ และที่สำคัญที่เกี่ยวกับตำรวจเราเลยก็คือ ก็จะต้องมี รูปแบบของอาชญากรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเรื่องยาเสพติด เรื่องการ โจรกรรมรถยนต์ข้ามแดน จะได้เห็นขึ้น และที่สำคัญครับ เอ อี ซี เนี่ยเขามีเหมือนข้อตกลง คอมมิตเมนต์ ว่า ว่า ทั้งสิบประเทศเนี่ยต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง เพราะฉะนั้น ผมยกตัวอย่างครับ ผม ผมเมื่อสักหกปีที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาส ผมเป็นนายเวรรองผบ.ได้มีโอกาสไปที่ประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียเนี่ยถ้าว่าไปเนี่ย การใช้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แตกต่างจากเรานะครับ โอกาสที่ใช้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสมากกว่าเรา แต่ผมก็สงสัยว่าทำไมตำรวจมาเลเซียพูดภาษาอังกฤษได้ ก็ไปถามผู้บังคับการตำรวจปีนังบอกว่าถามท่านว่าทำไมตำรวจท่านเนี่ยยศสิบตรีสิบโทเนี่ยทำไมพูดภาษาอังกฤษได้ ท่านบอกว่า ท่านก็อบรมเนี่ยครับ อบรมเสร็จ ท่านก็ เหมือนระบบเหมือนกับเราเลย เราปล่อยแถวหกโมงเช้า เราปล่อยแถวบ่ายสอง เราปล่อยแถวสามทุ่ม คนของท่านก็เหมือนกัน ออกมาปล่อยแถวเหมือนกัน แต่ว่า ก่อนปล่อยแถวเนี่ย ตำรวจสายตรวจจะต้องออกมาหน้าแถว แล้วก็พูดภาษาอังกฤษคนละสิบห้านาทีต่อผลัด งั้นคนที่จะพอเมื่อท่านทำอย่างเงี้ยคนที่จะเข้าเวรก็ต้องศึกษาแล้วต้องนึกแล้วสิบห้านาทีมันไม่ได้พูดได้มันต้องศึกษามันต้องเตรียมงั้นคนตำรวจมาเลเซียก็จะพูดภาษาอังกฤษได้ อันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้ต้องฝากทางผู้กำกับไปแล้วผ่านการอบรมไปแล้วเนี่ยต้องไปดูแล้วว่าเราจะมี implementation ยังไงไม่ใช่เดี๋ยวมันจะหายไป ฝึก
ครับกราบขอบคุณ
ทางกองกับสายตรวจนะครับว่า ในปีหน้าและปีห้าแปดนี้ทาง เอ อี ซี ก็อาเซียนเราก็จะมีประชาคมเศรษฐกิจของเศรษฐกิจอาเซียนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเรียนว่า ข้อตกลงของอาเซียนก็คือ บุคลากรของแต่ละประเทศต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับฉะนั้นมิติของตำรวจก็คือมันไม่ได้เป็นมิติของเรื่องของการเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวครับมันมีการ การไหลเข้ามาซึ่งแรงงาน ไหลเข้ามาซึ่ง จำนวน ประเทศที่ประเทศต่างๆที่เข้ามาทำงานครับนอกจากนี้ที่สำคัญก็คือเรื่องอาชญากรรมที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดเรื่อง โจรกรรมรถยนต์นะครับแล้วก็เรื่องของการอพยพแรงงานต่างด้าวต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมตำรวจเรา ในเรื่องความพร้อมในการใช้ภาษาอังกฤษ เราจะก้าวไม่ทันละอันนี้เป็นจุดประสงค์หลักที่ที่เราจัดให้มีการเพิ่มประสิทธิเพิ่มประสิทธิภาพการตำรวจในครั้งนี้ครับ
รองครับที่ผ่านมาอุปสรรคระหว่างภาษาอังกฤษกับตำรวจระดับปฏิบัติการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ที่ผมเรียนนะครับตำรวจเราเนี่ย กลัวเราสอนแต่เด็กๆว่าเรากลัวการใช้ภาษาอังกฤษ เรากลัวการท่องศัพท์เรากลัวการ การใช้ไวยากรณ์นะเพราะฉะนั้นผมก็ คุยกับทีมงานว่าทำยังไงที่จะทำให้ตำรวจของเราเนี่ย ฝึกภาษาอังกฤษโดยไม่ต้องมีการกลัวเราก็เลยเลือกสถาบันเนตรูซึ่งผมว่าผมเชื่อว่าเขาคุยกับเขาแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้ตำรวจเราก่อนการฝึกอบรมเนี่ยซึ่งกลัวภาษาอังกฤษภายใน หกสิบครั้งที่สอนนะครับก็หลายเดือนพอพอสมควร ก็จะทำให้ใช้ภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษได้ดีแล้วก็ไม่กลัวการใช้ภาษาอังกฤษครับ
จะมีเครื่องมือ
รับแจ้งเหตุได้และให้คำแนะนำในเรื่องต่างได้เพราะฉะนั้นเนี่ย การประเมินผลหลังจากที่เราอบรมก็คงมีการประเมินผลว่า ตำรวจเราสามารถใช้ภาษาอังกฤษเป็นไปตามจุดประสงค์หรือไม่ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เราจะเน้นในในคอร์สของเราครับ เน้นการเน้นที่ถูกต้องแทนที่จะบอกว่า drinking ที่แปลว่าดื่มสุราครับ มันต้องเป็น drinking แทน แค่ความแตกต่างระหว่าง drinking กับ drinking ฝรั่งจะหลายคนจะไม่เก็ตจะไม่เข้าใจครับ ยิ่งเมานะครับก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องทั้งสองฝ่าย